กดลิงก์ด้านล่างตรงมากครับ07กับ97ตรงมากครับ07กับ97กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะลูกค้าจ๋าส่งส่วนตัวใช่ไหมคะแอดเหมือนงวดที่แล้วใช่ค่ะพี่จ๋าใช่ค่ะส่งให้ทุกคนเลยนะคะพี่จ๋าใครกดเข้าไปก็ส่งทุกคนนะใครกดเข้าไปคือส่งทุกคนนะคะลูกค้าจ๋างวดที่แล้วออก307 307กับ97นะคะลูกค้าจ๋า307กับ97นะงวดที่แล้ว307กับ97งวดนี้อัดหนักนิดนึง แป๊บนึงนะลุงขอดูตัวสุดท้ายก่อนนะคะว่ามันเด่นอะไร เลข4ค่ะลูกค้าจ๋า45387หรือ85743นะคะ45387หรือ85743ลูกค้าจ๋าลูกค้าฟังไอ้ลุงนะ 2,000 กว่าคนแล้วไม่ต้องเสียเงินเพจนี้เพจจริงคนจริงค่ะลูกค้าจ๋าใครอยากได้กดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามารับ3ตัวเม็ดเดียวลุงแจกให้ฟรีไม่เคยห่วงเลขแจกฟรีแบ่งปันฟรีไม่ใช่กดเข้าไปแล้วมีเก็บ199 299 399ไม่ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามาด่าได้เลยถ้าเรียกเก็บเงินมาด่าได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าขอคนละ1แชร์เร็วขอคนละ1แชร์เดี๋ยววันนี้จะฟัน2ตัวให้เลยขอคนละ1แชร์เดี๋ยววันนี้วงกลมปากกาแดงตัวเจาะให้ค่ะลูกค้าจ๋าไหนใครอยากได้ตัวเจาะเลยบ้างไหนใครจะหาซื้อลอตเตอรี่บ้างลูกค้าจ๋าใครจะดักได้เลขเลยใครอยากได้เลขหน้าไลฟ์สดเลยโดยที่มันเป็นตัวปากกาแดงวงอะลูกค้าใครอยากได้ตัวเน้นเลยค่ะลูกค้าจ๋าพิมพ์คำว่าตัวเน้นขึ้นมา ใครอยากได้ตัวเน้นพิมพ์คำว่าตัวเน้นขึ้นมาจ้า เม็ดเดียวแม่นมากๆนะคะเพจนี้ปังจริงค่ะรัฐบาลไทยถูกมา2งวดติดแล้วกับเพจแอดลุงกราบขอบพระคุณค่ะพี่วันฤดีกราบขอบพระคุณพี่วันฤดีนะใครยังไม่ได้รับเม็ดเดียวกดไปดูได้ ตัวเน้นนะคะลูกคนละ1แชร์แล้วพิมพ์คำว่าตัวเน้นขอคนละแค่1แชร์เดี๋ยวลุงเอาปากกาแดงวงให้เลยนะลูกค้านะไม่ต้องกลัวกราบขอบพระคุณค่ะพี่นุชนะกราบขอบพระคุณค่ะลูกค้าใหม่ค่ะแอดลุงขาติดตามมางวดที่แล้วนะแนะนำให้มาดูเพจนี้ เลยได้ค่ากับข้าวค่ะตัวละ10 บาทค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะชอบ80มากๆนะคะลูกค้า ใครยังไม่เคยถูกเลยลูกค้ามีคนบอกชอบ87นะคะแม่นมากๆแม่นจริงๆค่ะกราบขอบพระคุณใครไม่เคยถูกนะคะลูกค้าจ๋ามีหลายกรณีบางคนนะคะซื้อเองก็ไม่ถูกซื้อตามคนอื่นก็ไม่ถูกจับเลขเองก็ไม่แม่นลูกค้าไม่ได้ดูเพจแอดลุงเลยมัวแต่ไปดูเพจอื่นไม่ได้ดูแอดลุงไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะลูกค้าจ๋าพิมพ์คำว่าขอโชคขึ้นมาพิมพ์คำว่าขอโชคขึ้นมาค่ะลูกค้าจ๋างวดนี้ได้3ตัวปลดหนี้ถ้าใครถูกกันลุงพูดไว้ก่อน ถ้างวดนี้ฟุกให้3ตัวตรงอีกหรือ2ลูกค้าซื้อทุกตัวเป็นแค่แนวทางรวยแต่ไม่ บอกถักแล้วขึ้นมาใครคิดว่าลุงเลขแม่นนะคะลูกค้าจ๋าลุงให้แม่นให้จริงให้ปังมากๆให้แม่นให้จริงให้ปังมากๆฝากลูกค้ากดติดตามด้วยฝากลูกค้ากดติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋างวดนี้รับประกันว่ารวย อย่าเพิ่งออกนะยังไม่ได้วงกลมตัวปากกาแดงเน้นเลยเดี๋ยวจะบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนดีเดี๋ยวจะบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ตัวค้าจ๋าไม่รู้ว่าไปตรงกับเลขใครหรือเปล่าไม่รู้ว่าไปตรงอกตรงใจใครหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าแต่งวดนี้มั่นใจมากงวดนี้มั่นใจมากนะคะลูกค้าจ๋าใบวินดู3ตัวเลยใครเข้าไปแล้วจะมีการลูกค้าจ๋าเพิ่งจะขึ้นเนาะลูกค้าเนาะนี่นะคะลูกค้ามีก่อนหน้านี้ทายถูกประมาณ2ตัวเน้นเคลียร์คอมเมนต์มาเลยพี่แจ้ประจันสีนะคะลูกค้าจ๋าส่งที่อยู่ทักเพจส่งที่อยู่ทางเพจคนอื่นไม่ทันนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลงวดนี้ 4,000 คนต้องถูกค่ะงวดนี้ 4,000 คนในลุงแจก3ตัวเม็ดเดียวทุกคนนะลูกค้าจ๋ายินดีด้วยนะคะลูกค้าจ๋าตื่นเต้นมากงวดนี้นะคะลูกค้าเลย ชอบ3ตัวเด่นเลยนะตัวเด่นตัวแรกคือเลข3นะคะลูกค้าจ๋าใครเห็นรัฐบาลตัวเน้นวันนี้สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้สามารถซื้อล่วงหน้าได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วอย่าลืมกดไปรับห่างเดียวที่ลิงก์ด้านล่างถ้าระบบไม่ดูดใครถ้าวันนี้ระบบไม่ดูดใครลูกค้าจ๋ากดลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วบอก เลข3กับเลข7ค่ะลูกค้าจ๋าเลข3กับเลข7ใครจับวินไม่เป็นใครจับวินในตารางไม่เป็นไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าบอกแล้วว่าวันนี้สัญญาจะแจกคือแจกค่ะวันนี้จะแจก2ตัวเน้นๆให้เลยนะลูกค้าจ๋าใครที่ รอซื้อตามจัดหนัก เลข32ค่ะ ชอบเลข32แป๊บหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งชอบอะไรดีนะคะถ้าลูกค้าจ๋าได้เลขไปไอ้ลุงปล่อยในกลุ่มก่อนนะเพราะกลัวมันจะอั้นนะลูกค้า แล้วก็ติด76เท่านี้ค่ะลูกค้าจ๋าให้เท่านี้ค่ะลูกค้าจ๋าไหนใครทักแล้วบ้างกดทักให้เจอนะคะลูกค้าจ๋าง่ายก็ปอกไว้เข้าปากเอาไว้วิ่งเอาไว้รูดนะคะลูกค้าจ๋าตัวฟันตัวฟันลุงคิดว่ามี3ค่ะ งวดนี้ลุงคิดว่ามี3นะคะลูกค้าจ๋ากดเข้าไปเลยค่ะลูกค้ากดเข้าไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าแล้วไปรอในกลุ่มนะเดี๋ยวลุงไปลงให้วันนี้แน่นอน3ตัวเม็ดเดียว3ตัวงบน้อยไอ้ลุงลงให้หมดค่ะลูกค้าไม่กักไม่ห่วงเลขไม่2กับ86ในตารางเด่น7กับ3นะลูกค้าจ๋ามัดรวมได้เลย573 837อะไรแบบนี้แหละค่ะลูกค้าจ๋าหรือ843ใครจับไม่เป็นดูงบน้อยใครเจาะไม่เป็นดูคำว่ารัฐบาลงบน้อยในกลุ่มนะคะเดี๋ยวไปลงไว้เกิดไปเมื่อเดือนนี้นะคะลูกค้าให้ซื้อตามมาด้วยนะ2332นะคะลูกค้าเป็นอายุแอดลุงเองเป็นอายุแอดลุงเองนะคะลูกค้าจ๋าฝากซื้อตามด้วยนะ ขอบคุณนะ8กับ6 8กับ6ซื้อ89ด้วยนะมันชอบกับหัวแบบงวดที่แล้วอะเอานะคะมันชอบกระดกหัว อ่ะไอ้ลุงกลับไปให้ก็ได้กลับไว้ให้ก็ได้เผื่อใครลืมนะคะลูกค้าจ๋ากลับไว้ตัวเดียวชอบ85กับ32ค่ะลดค่ะ3มันเด่นนะลุงก็บอกก่อนว่าเลขวันอังคารนะ7กับ3มันเด่นแต่ลุงมาค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลุงลงจับไปให้เอางบน้อยๆนะเอางบน้อยๆแต่รวยเยอะๆนะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้อย่าลืมทักมาเดี๋ยวจับให้เองนะคะ ว่าถ้าอยากได้หางเดียวเลยลูกค้ากดเข้าไปดูเพราะไอ้ลุงพูดไม่ได้เดี๋ยวมันอั้นทันทีนะคะ3ตัวไอ้ลุงอะชอบ8 8 3 7 8 3 7 5 7 3นะลูกค้าจ๋าแล้วก็8 4 5ชอบอยู่3หางนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ลุงจะเน้นเม็ดเดียวให้แต่ลุงจะคัดในตารางให้เหลือแค่หางเดียวนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อที่ลูกค้างบน้อยเขาจะได้ซื้อได้เพื่อที่ลูกค้างบน้อยจะได้ซื้อได้นะลูกค้านะฝากกดติดตามเพจไอ้ลุงด้วยนะลูกค้านะ1ไลค์1แชร์นะคะลูกค้าจ๋า1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจกันเนาะ พี่ไปรอในกลุ่มแล้วนะคะแอดลุงขาก็32 73สวย86สวยค่ะแล้วก็32นะคะลูกค้าซื้อกลับด้วยนะตัวปากกาแดงวงซื้อกลับด้วย ตัวปากกาแดงวงซื้อกลับด้วยส่วนตัวอื่นจะเล่นตรงๆก็ได้ส่วนตัวอื่นจะเล่นตรงๆก็ได้นะลูกค้าจ๋าขอให้ลูกค้ากลับแค่ตัวเทียนลุงวงให้ขอให้ลูกค้ากลับแค่ตัวเทียนลุงวงให้นะลูกค้าตัวอื่นจะเล่นตรงๆก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ เนี่ยลุงขอตัวลาไปก่อนนะคะ 1,000 กว่าคนดูอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างตามมานะคะลูกค้าจ๋ากดตอนไหนก็ได้ตื่นมาทำกับข้าวตี 3ตี 4ก็กด